สวัสดีค่ะ ช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆดูต้นเศรษฐีเรือนในกับเศรษฐีเรือนนอก ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ เศรษฐีเรือนนอก เพื่อนๆจะเห็นไหมคะ จะมีขอบขาวๆอยู่ด้านข้าง อันนี้เขาเรียกเศรษฐีเรือนนอก และอันนี้เศรษฐีเรือนใน สีขาวจะอยู่ด้านในนะคะ เห็นไหมคะ ต่างกัน แล้ววิธีการปลูกนะคะ เนี่ยเห็นเห็นเห็นไอ้นี่ไหม เนี่ย ที่มันแตกออกมาเนี่ยค่ะ ปลูกง่ายๆเลย เด็ดตรงเนี้ย ให้เพื่อนๆเด็ดตรงเนี้ยออกมานะคะ เนี่ยเด็ดออกมาเนี่ย เด็ดอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็มาปลูกได้เลย เนี่ยได้แล้ว วิธีอย่างหนึ่งก็แยกกอ มีวิธีการแยกกอได้นะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะมี เนี่ยแล้วก็ดึงดึงแยกออกมาแล้วก็ปลูกได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เศรษฐีเรือนใน ต่างกันคือสีขาวอยู่ตรงกลางกับสีขาวอยู่ด้านนอก อ่า วันนี้ก็แนะนำแค่นี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามวันต่อไปว่าจะแนะนำต้นอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ